大家好 Kruhongจีนจ๋านะคะ วันนี้นะคะ Kruhongจะมาพูดถึง เจ็ด ประเทศค่ะ ที่ภาษาจีนมักจะต้องมีนะคะ ประเทศที่หนึ่งค่ะ ประเทศไทยนี่แหละค่ะ ภาษาจีนก็คือไทกัว ไทกัว ประเทศที่สองนะคะ ประเทศจีนค่ะ จงกัว จงกัว หรือว่ามีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าต้าลู่ ต้าลู่ ประเทศที่สามค่ะ ประเทศอเมริกาค่ะ หรือเราเรียกว่านะคะเหมยกัว เหมยกัวนะคะ ประเทศที่สี่ค่ะ ประเทศอังกฤษค่ะ มีชื่อเรียกว่าอิงกัว อิงกัว ประเทศที่ห้าค่ะ ประเทศมาเลเซียค่ะ ภาษาจีนก็คือมาลายเซียยะ มาลายเซียยะ ต่อไปนะคะ ประเทศสิงคโปร์ค่ะนะคะ ภาษาจีนคือชินเจียพัว ชินเจียพัว ต่อไปนะคะ เป็นประเทศญี่ปุ่นค่ะ ภาษาจีนก็คือ日本日本เป็นยังไงบ้างคะ พวกเรามีประเทศไหนที่อยากรู้ว่าภาษาจีนพูดว่ายังไง คอมเมนต์มาถามเราชื่อได้เลยค่ะ ใจเจียนค่ะ